มามาบ่สอบดอกอ้ายมาอยู่เย่เจอะแล้วอันโอเจอจริงๆเดวอยู่เย่เจอะจังว่าเอ้อโอบ่มาอีหยังนี่ล่ะคือพอลาลานแลลัดลงลาวเอหมอแม่อยู่ตอดอกเราจึงได้นําเสื้อผ้าไปจากจากภูเขาสูงนะทีดอดสุญญิจําไว้ว่าไอ้จริงนี่อายีต้องต้องตั้งใจต้องหวนคืนไหล่ <coughs> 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 โดยได้รับความช่วยเหลือจากโจวีชาวโจวีมาจะมาลงหรอคงีเปหรนเว้รองเวงเวเอลล์ชาวบ้นแห่งนี้คือพอล่าหามาดิเขาบอกว่าเขาจะพาเราขึ้นเขาีาวพิบชาวพีโอเลจะมาลงตามมาขอตัวไปไนม ม่นม่นูอคี่แกอดดีเท่ายอะท่านเี้ยงก้สวยที่เาบอกว่าเขาจะขับรถขึ้นเขาไปได้แค่ไหนเขาจะไปแค่นั้นใช่พี่อ๋อกามัพี่ไรโบมกาทส่จะเราจนอลไรโบบีแมไม่นอูเอาไว้อยู่แ้รเียงก้าเี้ยงกเนนอนมังสวยมาเล่เองนั่นคือสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกได้รับการถึงใจ เจัาราาล่อจารอกียปอยมงาวบ้น่นีนอยอลเชจหลังจากนั้นก็มีมอไซจ์จำนวนมากเนี่ยไปขนของขึ้นไปที่ภูเขานาจน้ะจาเราจังว่ารเลเียงจกาวเส้นกันเนจังว่าลรกใส่เขาเลยเราจูือต้องแตบตัวเลย

ผมก็บอกพี่น้องบนขาวด้ยว่าเจ้าได้ทรงปรดนำสิ่งของจำนวนมากมาแจกจ่ายให้กับท่านอาเมนไหมอะไะจนน้เาตาแ่บเดียวนอะไรเดี๋ยวพี้ยสิี่จะน้องเอ็งจีเยนิ้โ่เหลาเวเป็นละข้นโอาเมนเม่เนี่ยน้องก็กนหออามีเอ็งน่าพื่จีเลยเอ็งาลวะ เมนตัวหลัเจเอ็มวมันเนคก็ลวนามีเลยูมาโลเลเเอเอเูมาโลเลคนที่บอนั้นตะโก้ได้เสียงอันดังว่าไม่อาเมนอเนี่โคชาเยตยามาอาเมนลเลยโยกยหมีเลยเนี่เอจเชอมอเ เพราะทำไมไม่อาเมนในเมื่อพระเจ้านำไม้คุณเนี่ยจำนวนมากมายทำไมไม่อามีน้องอย่าเมยเไมยเยไม่อเียานเมน้องีลบยนนในโบสแห่งนั้นบอกว่าอาเมนแปลว่าสมบูรณ์แต่สิ่งที่นั่นนำมามันไม่สมบูรณ์นี่ กาจนออภิเาอามรติตานชิีเรออีเออเอบงูลาลูล่อมิเนแล้วบอกว่าคุณมีความตั้งใจจะนำสิ่งของไปแจกที่2 4หมู่บ้านโลกเหือนซาซาค่ะพี่เออเนีย้แมเราเป็นสีอสินติเราท่าหลังิสีเดีย เพราะความตั้งใจของอาจารย์ไม่ได้แจกไม่ได้ตั้งใจมาแจกที่นี่ใช่สิ่งศะสจะน่ารู้สิมาลาชินะเซกุชิโลก็เรงมาเมื่อวาเจ ดึงไม่อาเม็อาจารอาเม้วนาเยหลังจากนั้นมีผู้นำได้คิยศักรแห่งนั้นออกมาเป็นทยาทอาจารเนี่ยเพีเจ้ามาไปยาวา่ะท่าดิสการ์ดเลยเขาอธิษฐานกับพระเจ้าวา่าทูาวา่าเพาาี้ยงสู้ตองเหน็ดขอพระเจ้าเนี่ยทรงนำ ชาวาต่างชาติเนี่ยที่อยู่ที่ลาบเนี่ยนำสิ่งของขึ้นมาแจกบนเขาที่บ้างโคโติย่ละพี่เยสู้ังเ่ยตัวว่าส like ู้ังแล้วสตัวพี่เยจะขียวๆแน่เยพี่เยจะขีนในการเช่าหอจมามนลุสีอันนี้อหโปลบารตัวอันี้สู้ดังเลยจ้ะชละนกนี่าขออยาลอไม่ลักน้า อวาามเราได usted, ้ยินว่ามีแต่ชาวต่างชาติเป็นอย่างหมู huh <s <S ่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้หมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้รู้อะไอันนี้เช่าในกัญชาซาเป็นวันที่จะเช่าชาเยอะเป็นตัวจะมาเร็จะนอยเร็วเ่อะเป็นเวลา ยกายใหู่ที่มู่บ้าบ้าเยกเนี่ยมันเต็กรอยกายลักผมยึงบอกกับคนในคิดจกักรแับพี่น้องทั้งหมดเหล่านั้นว่าอลนเนี่ยจะน้องตูอาลงใหยนี่เห็นไหมผมจะไป24หมู่บ้านเนี่ยผมไปไม่ได้ที่เนี่ยทเินเส้เลยอยู่อันอยู่่้ตัวเมื่อตัวลุงเนี่ย เอผู yeah! <c oughs> <Okay. c oughs> ้ผู้กองหียนยาไม่เนี่ยู้องเพราะว่าผู้นำของท่านอาธิฐานให้ชาวต่างชาติขึ้นมาบนภูเขาตาเจ้าโลติอนุญาตจะเสลยหยาทอลติยาแล้วส่วนี้ตีดาวี่ตีหยามาะียกุลสุดดาวโะจนเอาล่ะอนุญาตขมาช่ผู้มากล้อ่ะมีาเจเนี่ยพว่น้องชอบอย่างจ้าเนี่ยผู้ไปเยนงนเลย เราจึงไปไหนไม่ได้นอกจากขึ้นมาบนภูเขานี้อ้นเนี่ยจะนอนกแม่มาหมืตัวเรามียวพย่ออุมาุเปมนไอ้านาเนี่ยเต่าตตัวอย่างยากย่ที่เอาขึ้นเหมยานี่น่กการเดินดางมาในเวลานี้ท่านจะอาเมนหรือไม่อามนไอ้นาเนี่ยเอาขึ้นม่หน่อเนาะเอาเราอามมัละอาอมนแม่ เพราะว่าผู้นำของท่านอาธิษฐานเพื่อให้ชาวต่างชาติ <Okay. S 1> ขึ้นไปที่นั่นผมจึงไม่สามารถไปที่อื่นได้คมยาเนี่ยเมี่ยเรอยอ่อะไรเีย่องชีดียร์นีสู้ดาโเนาะจะมารื่งีเที่ยวดา่ยนจะมารอาชาเนี่ยตัวรูกยาดงเย้เวยเี่หนุ่มเงงไงมองอารมีเยลักษณะมนน่ามอินยังจาพไม่มีเยลวบิล่าโมมีเนี่ยกะลังอะไรเอ็มอ พี่น้องจึงมีความสุขอย่างมากในการที่เราแจกให้พ่อ,าาอแรมมไ,ไอแบบแร,รัน้อตเน้อารอดมาชีจ่าเซิสุอารงวันดาาวันมดาดนดนดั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 นันดันดัันดานดัันดนดัลดันดันันดนันดน้นันนดันดนดันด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 ันนดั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 ดันัดนัี่น จน้อเลแตเย้ามนีวินเป็นคนพาผมมาอาจาน้อรากกอิวเสียจอยูลาลส่วนตัวผมอ่ยอยากจะไปในทางที่มันดีดีจน้อเะไรน้งก็ว่ก็มาอย่างมึงแล้วก็ยงเนี่ยแต่โจวินพาขับรถมาที่กุกัก

ลาเปดลาเปกแล้ดกมาพิเชล็อตชู้พิเชแต่ใจของผมเปิดตอนนต่นเลาดีเลยล็อตชู้พิเกับผมเงของเราย้อนมาบน่ละแล้วเวลานี้พี่น้องใจของท่านเปิดแล้วหรือยังครับผู้แม่ช่อะอะเรื่องซื้อพร้อนท้าพี่ะโนมานนดเเปิดเพื่ออยรับพระคำของพระเจ้าหรือยังครับ ในเอ่อพยาโจุดเนอขชิุดครับเรียนเชิญรับใช้คีแบ่งกันครัอคเชีะหนรอย่างที่อาจารย์บอกไปแล้ว โซซี่อยากไปโรเลสกาเลยเราเคยมาที่นี่แล้วครั้งหนึ่งอานนี้อเจนน่ารู้เอเวนกรีดาสกคาราดีบามาบินาลอกจัวบินุมีนนากลอุลลาสหาโก็โลและครั้งนี้เราก็มาอีกดีคือจะเข้าวัดจุเดียกับเขาเมื่อวานยังโบแม้ว่าทางจะปิดถนนจะปิดแต่เราก็ยังอยากจะมาร้านเต็ก พี่ๆแต่ละพี่ๆจะนอนอ่ะลาอ้ลาชิไม่ใช่เพราะว่าเรามีความรักเยอะยู่า่นไม่ใช่เพราะว่าเรามีความรักมากจะนโระอาชีอาเบียะโอ้โห่ม่มเน่อายุในปจม่มามอนนเน่แต่เพราะว่าพระเจ้ารักเรามากพะาะาพี่ๆจะนอนรออาญาชีหร ช่วฮากาโลมาเชียกันเจ้าจและพระเจ้ารักพี่น้องมากมากด้วยพระาติภินอ้าวทีมาชียดตามีมาด้วยออายาชี่มีะกจดอยะกนเยอะนักกามิเนี่ยที่บนภูเขาผู้นำอธิษฐานเผื่อเตาหมาเอ่อเียก้สุดาหมนกอจอเพื่อเอหัวกุา ผมเชื่อว่าวันนี้ผู้นำของท่านก็อธิษฐานเผื่อเช่นกันจนะยงชีเนีย้อยอ่ะดูชี้เดวเนาทำลกอดสู้ดาวไปลูกทำไต้องทำก็กัพู้ชาทที่นเลมนมายพออพวกเราจึงต้องมาที่นี่วันนี้ตาเจ้าที่นี่จะนอนทีแ่หัวีลลาลูกย่ใหญ่เอ่มีนเพืดกราแม่ เพื่อความรนกของพระจ้กให้กับท่านในวันนี้อมด้วยความรักของพระเจ้าให้กับทานในวันนี้ด้วย ในพักพีมีเขียนไว้อย่างนี้ว่าฉันทำมาเราเลนจ้ีเราก็ใ้ทำถ้าใครมีทรัพย์ในโลกนี้และเห็นพี่น้องขัดสนแล้วไม่เปิดใจช่วยเขาฉันทำมาเรเลยไอ้คือเออเออมีมาลมาดิบปลาไม่ช่ผู้สงจะมาเรื่อมาเป้ผู้สูมาผิดบูกเ่ย เมเอมาเเอมลลอสาชอหนมานอุุลเอมลอลอูเอมดยาลอมีายลลุวมยาความรักของพระเจ้าจะดำรงอยู่ในคนนั้นได้อย่างไรเอเพี่แยี่สิบชิเนาะรูดี้เอียมมาหรือรูชิยามัเลย มีวักจจอย็ในพระพียังมีเขียนอีกว่ายังสามารถเล้ยงเขาด้เลใครมีเสื้อสองตัวใครมีเสื้อสองตัวจงแบ่งปันเห้แก pues> ่คนที่ไม่มีจงแบ่งปันให้แก่คนที่ไม่มีจอแบ่งปันให้แก่คนที่ไอ่ม มานยาช่วงอ่ะสิข้าวบีเนลและถั่มยอเราจะไปเลยและใครที่มีอาหารก็จงทำเช่นกันผูรู้ว่าอาสาไอ้ชีและไอ้หลูเป็นโรคอย่างจ้าดอสุอาเจีมาจยาลาวาบีแม่ที่เราทำได้ไม่ใช่เพราะเรามีความรักมากที่นี่จะมาโรคองไรนะจะมาว่าอาชีพอาญาที่วาดอ่ะหงมาดีเนลเจียมามาสีอาจีมาเบียงคุเลยอาเจี แต่เพราะว่าพระเจ้ารักเรามากพราะเออพญาเฮียจะนอนรออายันชิดโลกมีอะไรบ้างละ่ะพี่สำหรับทา่ชุกกะดีลับยามีเนือมีเรื่องราวหนึ่งว่า ชิมไหมหมอเมียเจมีมีเด็กคนหนึ่งยักจนมากออครจะเดียวซครไอเดีันาคริะเดียวอิสมาเถยจ้วเขายากจนจนต้องขโมยของตูว่าซีเยรุนโดดวอารุ่ยยพซโอวโคยโคเ สาน่จะมนโลเอสิ่งที่เขาโปโมยคือยาเอาไปใี่แมแต่ว่าโอ้ตกือบโมยกันหนาแน่วันนั้นด้ยตี๊กเลยบโคเลรสที่ละซฟโค้ดที่เซฟโค้ดอเมย์ก็เซฟโค้ตัว้มาจะมีเนาะอย่างมันนั่นยังตันีเนจะเอาโ้ดไปในปีเจเล แต่เขาถูกจับได้แต่ไม่แม่ดีเครียดีเซลคไรแต่เนี่ยตัวพั้งตัวพั้งมีตัวตัวข้างไหนล่ะบอกตัวช่ายเจ้ากัอผู้ี่ยมันเนี่ยแต่มีคนใจดีผูดเลยรูสึเบเสบอยกลงเด็กตียาวอะไม่เพียงแต่จ่ายค่ายาให้ดีเซลก็ไม่รู้ว่า ซยังซื้ออาหารไปเผื่อเขาดิเซื่อเฟี้ยวเวยเว่ยสับปะรดไปเนกวางกูอัพเดทไ้เนาะจะบอกยู่นาจัอัพเดทไโน้จ้าไปโน้โน้มาอยู่ห้องคนนันเนี่ยอ้ายังซื้ออาหารไปเผื่อแม่ของเด็กคนนี้ด้วย่อ กเน่ยพอดีเลยเซ็น pues, ค่าเปนมมเก่าะอาซาอาซาลยอาซาอาาโกเวทีเคลียังไม่รู้อาเปไลเล้อาเปไลเนาะช่ยจ้าวจ้าวรอบเห้ยวตอนนี้ะน่เวลาผ่านไปอีกหลายปีไอ้ที่อาเจยาเนาะปีด่วนัะไรตอนนี้ตอนนี้เราจะรับ นนนนใช่ออ่เงใชใจดีคนนี้ต้อง,องอล้มปผว่ลงไอ้ดีซิเขาเล่นูว่าดูว่าพี่อาร์มีจท่านอะไรงไมยอ็งมึงกัวไาชื่อชื่อบินในกั้่โลกล้วสมันดูเพียงแค่ที่สงภาพทุกอย่างอย่างนี้จาเป็นต้องรับสา ถ้าอัสาสมว่าเอาพวกเสื้อกาวได้ดีเดียวอ่ะดิมันถ้าไหนจะรู้สุดอ่ะเสื้อที่แล้วมั้ยเสื้อคู่ราดิถ้าอายคงยากมั้ยคือจะไม่มีหรูอะหาชูเนี่ยมีนะ여자알라싸하자알라싸ก็มีเยอะจริงๆเขาไม่สามารถมีค่ารักษาตัวเองได้อีกเสื้อกาวได้ดีดูว่านะเสื้อคู่แม้ถ้ามีชื่อ เขาเข้าไปที่โรงพยาบาแลแห่งหนึ่งเอ้ดีสิกสรูว่าซี่แต่ไรมีชื้อว่าซีได้หมอเจ้าของคนไข้บอกว่าไม่คิดค่ารักษาเอานี่นนตูแลูดเสียหังงเาเยอะเนยีลูกแม่อาการเ่ยรว่ามันเป

เสกูรดาอันน้องเนี่ย A ร้ดี B แลูกเย็บแบบอาซาซาลังเนียอยุปีมาลุนี่พอเด้บิจิเมเลโหรดวยข้ายาเมื่อ20ปีที่แล้วเสกู้าะอันนี้จะเซะแล้วก็ปปี้ว่าเรือันนี้จะเซมาพี่ได็าอาะจะจู่ยานิชิบุลฟิฟย่อยากงก็โิง หมอคนนั้นก็คือเด็กคนนั้นที่เคยได้รับการช <laughs> ่วยเหลือไว้อดีภาสาดีดี่ส่เขาเน่ดูภาษาเฉยไปไหนอ่ะโคกเกลนโอ้เอ่อเซ่โคระเซ่โคระโคกเกล้เ่ยนี่คิดดิหมอคนนั้นซะ

ไเนี่ี่เีะยวว่าเสียวคนพี่เด้อเนาะตูที่เสียวน่ตัวาอันนี้จะสียรนลูกที่เขาตู้แก่ด้ว่ลสลักี่นายา้ดเอาะอยุจบหนตัวจูบเนี่พว่าจบนึงเนี่ด้วยความรักที่เขาเคยได้รับเขาจึงให้ตูว่าอะไซตัวอันชยาลอนรเนี่ยที่อันว่าเี่ยอะไรกัวันนี้อายุสาน่นี่ยอายุจบน้เนาะ ตาจีดิฉันอยอยู่คแลเื่ออันุี้นยดยวดกวันียเดวกันรอในวันนี้ที่เรามาที่นี่ที่นี่จะยายามาเลิทย่าหละลเราไนอา้อ,นองมาม่าออก,ก็นละกูเพราะว่าเราได้รับความรักที่มาจากพระเจ้าจะนรว่พาพีออัจฉชิยามมีเยอะก,กกาเเดี่ยวกนี่ไงล ดิการกันแล้วคนนึงตลอด้วยความรับที่มาจากพระเจ้าเราถึงอยากจะให้พระยาอัิเจ้าจะนอนว่าอัชิเราไม่รัมีเยก็จะกินในโลกจิ้งจกในโลกหรอ่จะีล่างอะไรเพราะว่าพระเยซูคริสต์ลงมาบังเกิดในโลกนี้เยซูอะไรติเกติกระบมาล้วมวยผัวล่ะ

จะมาลงอภิาลเลยลงว่ามาพเนอยเน่ยัลโลกันิเยษว่าจะมาลงหล้ลงยีบสิเอชอฮันเนี่ยยุังลงวัยบารเนีชอฮันยุลงแจ้วจมีเนี่ยอายุสิบหอายุสิบเจเนี่ยลให้เรามีชัยชนะหรือพูดผีปีศาจีะอาทต่์เนี่ยจะมาลงอาาดาวนเอาลงดีขคู่ไป สรชุี่อบตายเลยอะต่มาาดามน,น,นเอา่ัเายกยวองไปกับตุข่าจีกลงช่วยเราจากความเจ็บป่วยยักษ์ตะเทียนลจะมาลบแบบเออพยนเอาคู่ปแล้วนอกจาตัวบิลทีทเลี้ยวสมัยชุกนี่นวันนี้เราหายแล้วที่นี่จะมา,าวา่าเพี่ยวรพยานอะเกี่ยว อสงไปชุยเาลีจงเนี tones, mm ่ยะเดนน่ยนากอกันเนี่ยนากอเราเพนก็บุเลียเจีนำเราพือขแอมองกันเราจึงนำข่าวดีนี้มาบอกกับพี่น้องด้วยอ่านยาวส่นี้ก้องี่้องชีเลาหัวจาิโยมญาอืมยจงพี่หล่อมันไม่เพียงแต่เอาทรัพย์สินของมาแจกอุนธจงนี่คิดซีมาการเนาะเราเพืะเมีเต็มหัเยกับตัวล่เจ้ เราเอาข่าวดีของพระเยซูมาบอกด้วยพี่ยายิสูยาเจ้าว็เลยเนี่ยหลับยอมยายิสูลัไปยิสูคาเรยแล้วก็เหตุโยมจีนได้ไหเจ้ว่าพระเยซูรักท่านทั้งหลายพระเยซูว่าขยันชิตลัไปยิสูคาเรียโยบาอยากนู้อะไรเจ้วันนี้ถ้าใครเจ็บป่วยที่นี่รู้ว่ามีประกาศเลยอีน้องสวัสดีสมัติกัวเจ้